สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นเกมดูอะไรก็ไม่รู้นะครับ เริ่มเล่นเลยครับ ตอนนี้เราก็ที่บ้านนะครับ โอ้ เจอแผ่นเกมครับ จากนี้ก็จะ โอ้โห สีชมพู บ้านสีชมพู สวัสดีค่ะ โอ้ Oh my god. Can I buy some? เรามีเป้าหมายว่าเราจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ ทุกคนคะ เราเจอรถโคตรสปีดนะฮะ นี่อะไรหรอ สวยมาก ปั่นจักรยานที่ โบลิ่ง โบลิ่งทำไมมีบอล เอาใหม่ครับ สไตล์แน่นอน ผมไม่อยู่ละ เราขับรถหรูๆของเรา หาอะไรกินดีกว่า โอ้ย สวัสดีครับพี่ ว้าว ไปแล้ว งั้น แต่เราจะมาโรงพยาบาลก่อน I love myself. แถวนี้น่าจะมีของเล่นขายนะคะ
Bruh.
ช่าง ถ้าเราตีมันจะตีเรากลับไหม กินมะยมนะครับ
Bruh. Bruh. Bruh.
ชนเลย ขับรถเป็น
God damn it! Hey! I'm sorry.
ขอโทษเราแล้วไม่รู้